จะว่าออกบ่ก็ยังบ่ฮู้อยู่
เอา มาค่ะ มาหาปลา มาหาปลาที่เราเลี้ยงไว้นะคะ ตอนนี้ได้เวลาแล้วค่ะพี่น้องปลาเข็งนะคะพูนพูน
ง่ายก็สิไต่ค่ะ
จะบอกจังซั่น
บ่ได้
ดินดึบดึบดึบอยู่พุ่นค่ะ
มันบ่ว่าสิกินง่ายได้หรือวะ
โอ้นพูนพูนพูน
ไปจังไหนไปจังไหน
แป้งสา
ดูท่าทางเถอะวะ
อืมพี่น้อง
อุ้ยปลาเข็งไงเอาไปน่ะ
พูนพูนพูน
ไปใส่
ดึบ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 เดี๋ยวนะคะ นี่บ่อก็อยู่ข้างบ้านนะคะ ทุกคน
ปลาไต่ปลา
หลายอยู่
เพิ่นบอกว่ารอบนี้เอาปลาเข็งออกแล้วรอบหน้าเพิ่นจะลงปลาดุกค่ะ
ไต่ข้างกินง่ายมันบ่ง่ายเด้
ทุกคน
น้ำมันบ่เหม็นเลย
อ่า
น้ำมันมีผักตบ
อืมแม่นอยู่เนาะ
ผู้เฒ่า
อ่า
เออผักผักตบมัน
กวดอาตินกวดมาสับ ได้น่ะมัน
เพราะว่ามันอันนั้น
พูดปลาอยู่เงียงเงี
แล้วจักหน่อยก็
ถ้า
ยงอยู่ เออ
เอาผักตบลงน้ำนะคะน้ำมันจะบ่
อย่าให้มันสิจับง่ายจะพูดจะพูดนะ
หา
ค่อยเหม็น
หาไก่ด้วย
เออเป็นจังไดยายตัวใหญ่อยู่บ่เนี่ย
เอาว่าแบบคู่มาเนี่ยฝนฝนมีคู่น้อยบ่คู่ใหญ่กันเลยมาเนี่ยเอาเนี่ย
แหน่
ไอ้บอกจอยปอนมาให้กันนี่
พูนพูนพูน
อย่าตีนที่เรา
ตึบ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 พูน
อย่ามัน
นะคะ
ไหนเจ้าของน่ะ
จับไปเนาะ
อืมอุ๊บปุ๊บปุ๊บ
จะเอาปลาบ่ถือหยังมาเนาะย่างได้ได้น้ำกลนกันมา
เรียกยังมาเลยเรียกยัง
เอาถือแต่กล่องแล้วเนาะเพราะ
ก็เบา
เออ
เพราะเป็นอัน
ถือตะกล่อง
ก็เบา เบาได้โทรศัพท์ได้หยอกก็ได้
เนาะ
ป่ามังนัดเนาะ
นี่อันอยู่หั่นน่ะ
เนาะ
คน
สาว
นะ
น้อยคือเป็นยังไงเนาะคือเอือดแต่
เหล่บ้านป่า
นี่อันตักปลา
ละมื้อนี่
พอยายน้อยเมาอัน
นี่พอเอามาเนี่ยโอ้
ตา
เสือสิบเอ็ดตัว
โอ้ยอย่าไปบอกอย่าให้เราพักผ่อน
ตา
พูนพูนพูน
เนี่ยโอ้
เจ็ดสิบเอ็ดตัวบ่
พูน <laughs> เดฟคู่นี่เดฟพ้นไปเอาละ โอ้มันมันจะกองอยู่กับผักตบส่วนมาก นี่ตัวเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเนี่ยอ๊อฟอ๊อฟถ่ายคลิปนี่อ๊อฟ
ได้ตู้เดียวมาจานปาดเตียกก็จวดตักแนวไหนย้อนนี่
ตีนคน
ฮะ
อ้าวเห็นมันตื่นเต้นแล้ว
อาสาเจ้าก่อน
เนี่ยนั้นตื่นเต้น
ตัวพอ
เอ๊ะเดี๋ยวตื่นเต้นก่อน
จอย
นี
จอยสา
่
โมเมนต์ปลาได้ตื่นเต้นคนได้ตื่น
สามานี่
เอา
เต้นเลย
เอ้เจ้าเจ้าสาแซ่นี่ข่อยเด้อ
เออ
เออสาจอยเออ
เออ
สานี่ที่ได้ยายมันคือขยางที่ขาด
นะ
ร้านนี่ที่ดับว่า
ว่า
เออ ยายมันเกินเกินขยางที่ขาด
เอา
อย่าขวดยางกับเพราะว่าอย่าสาเพราะว่า
เอออย่าขวดอย่าขวดเออ อย่าขวด
ถ้าเกิดมาอย่าขวดมันคือขยางสีขาด
อ่าเดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งกันนะคะ ว่าจะได้น้อยได้ได้หลายปานใด
เออ
อืม
ดูดุงก็บอกว่าเป็นยาสาเพราะว่า
<laughs> จะช้า
ยิบภาษามันไปหรอกนะ
เอานี่ค่ะ
เอออย่าบ่อย่าอย่า
มือตัว
เบิ่งขนาดบอนะคะ
ขูดขยาง
มีแห้งใจใจ
ขนาดบอก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนเนี่ย
ขยางมันขาด
ข้างๆก็เป็นต้นบักทุเรียนนะคะบ้านในเป็นน้อยไม่แต่ใบนะคะ
พ่อพ่อ
พันดูใบ
พอแล้ว
นี่ค่ะ
มันอยากขยางคนขาด
นี่ค่ะ
หัวเด็ก
ใส่พื้นที่ในบริเวณบ้านเฮาให้เกิดประโยชน์อย่าง
นั่นกันเอาตา
เอาขวด
สูงสุด
กันอยู่ใต้ขา
มาวัน
นะคะ
แล้วนั่น
เออขวดขวดออกมา
เลี้ยงสัตว์นะคะ
ใต้ขาแล้วนั่น
เลยจอย
เลี้ยงปลา
ใต้ขาน่ะจ้อยน่ะ
เดี๋ยวขวด
ปลูกพืชผักสวนครัวค่ะ
ขวด อืม
เอาแม่นะจ้อยน่ะ
เอา
พ่อพ่อ
<laughs>
มือเด้อ
เออระวังมือ
ตึ๊บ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 
ว่านปลาละว่านปลาอู้จักเดือนนี่
ไงไงเตือไปตัวละ หัวมันสิบแปดเดือนแล้วบ่
อืม
เอาตาเก็บเอาหมอนนี่เก็บเอา
ประมาณสิบแปดเดือนแล้ววะ
โอ้ปะนิ่นก็มีบ่ตัว
นี่ก็ยังมาปะ
โอ้
อ้าว
นี่
ย
พูด
ปะนิ่นก็มี
เก็บเอาแม่ ไปดังไฟเด้อออกเด้อ
สมบ้างเก็บเอา
เฮ้ยมันกระเด็นใส่
เบิดเอาโอ้ยเปื่อนเบิดเด้อเปื่อน
เพื่อนเบอร์
อุ้ย
ขาเนาะ
ค่ะเสือขาว
ปลาเสดิหลายดิโจ
โอ้ปลาสลิดหลายเนาะ
เออมันออกแม่เพลูกนี่ตัวนี่
อืมคุณค่ะพี่น้อง
ออกแล้วพอเอ้ย
เอาแม่หนูว่างเก็บเอาบ่ดิพุ่น
มันสิไป
เก็บเอาใส่คู่บางอัน
กระเด็นใส่เบิด
คู่นั่นจบ
เก็บเอาไปเอาไม่อีก
นั่นนี่นะคู่น่ะเออน่ะ
นี่คู่นี่
เอามานี่คุ
เอา
อ่าเบิ่งให้จบแล้วค่ะพี่น้อง
อันนี้เอาตักที่ได้สม
มันไหนมันนี่
มีแมงดาน้ำอยู่ในนี้นะคะ
นั่นสมเป็นโตสม
มีเกือบจะทุกปลาได้ <laughs> ได้ยังมากะลงเอาลงนะคะนี่
เออจังเอาออกมา ปลาเสดิหน่อยออกลูก
ปลาสลิด
ไป
ตัวใหญ่แล้วยังมาปลาออกลูกแล้วยังมา
โอ้คนยังไง
กระปอมหมอมาตายอยู่โอ่งนี่
แต่เราออกให้แน่
มันตายแล้ว
ใจมันสีเนาออกให้แน่ โอ้ปลาเสดิกูสู้
จะ
จะไปเดือกเอา
นี่ย่าเห็นไหม
โน้ยจะมาเปื่อยเลย
อ่า นี่ย่า
เนี่ยนะ
หยุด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 
ใช่ป่ะ ผม
สั่นลงมาเตี่ย
ยังกระตาเหลือบ่ยัง
เตี่ยซิดลงมา
ตายจริงครับตายจริงหน่อยกันนะ
ซิดลงมาเตี่ย มันกำลังไข่
ทางนี้ปลาเสดิหน่อยต้องเหมือนกัน ปลาเสดิหน่อยต้องเหมือน
ติดจับตัวโจ้
นี่แบบนั้น
จ้าบ่ได้เด้อมันก็ปักมือเด้เนาะปลาเข็งเนาะ
เอาก็ยังมองเอาเป็นโตสินั่นเห็นโต
เด้อ
เนี่ย ไป
เอาเอาเอาพิมโตมาให้เอา
เพื่อนเว้ยแต่เราเป็นตัวใหญ่
อันนี้นั่น
ไผจะเขาไปเอาได้มีในโลกไก่ผุนว่าเป็นแต่อยากหัว
โอ้เอียนก็มีตัว เอียนเอียนหน่อยกูตัวมาปล่อย
เอาไว้เอาไปปล่อยสาเด้อ
มีหอดเอียน
โอ้ยสมหยาบปลาเค็งกูหัวแปรเด็ดเปียก เอา
โอ้ยพี่น้อง
เต็มหนามึงได้ยาย
พอยังว่าให้เปลี่ยนเสื้อ
เสือขาว นี่แบบเอาเลยแล้วตักเอาตักเอาเลยเนี่ย
โอ้ยแต่ว่าจะมันสิบ่ยากแนวนี้ละเนาะแนวว่ามาตรงเอาเลยนี่เย็น
โอ้ย
เอียน
เอาอันนั้นมาปิ้นโตมา
ไปเอาพี่โตหน่อย
นี่ทุกคน
ตัวว่างคืนนั่นอยู่อันนั้นเอง
นี่ค่ะ
เอาข้างไหนล่ะขอบไก่
นั่นน่ะพี่โตหัวหนูคนว่างอยู่คนกับลอกเอามานำพี่โตกับลอกนั่น
โอ้ยพนักงานมันกลกันหน่อยหน่อยมาก
เขาคอกไก่อยู่
นี่ฟังนี่ค่ะ
จ้อยปลาบ่ได้
มันเนี่ยบ่เคยเห็นเนาะ
ปลาบ่ได้กิน
บ่เห็นนะบ่เห็น นะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะสาวแหล่บานปลาขออนุญาตไปจับปลากันนะคะพี่น้องจับซอยเพิ่นก่อนเดี๋ยวไปปิ้งกินกับตำบักฮุงได้ปะเนี่ย
เอาลง
นี่เนาะยายเนาะกินกับตำบักฮุงเนาะเผาเนาะ
ไปตัดเอา ตัดเอาสักคน
นี่หน่อยก็ไข่
เฮ้ย
ว่าเดี๋ยวอันคือแปลกตะหน่อยตะหน่อยแล้วก็ฝากเนี่ย
เราเราเจอสีเสือที่เบ็ดโตไป
ชัดชีวิตโจ
เว้ยเป็ก
นี
ว่าอยาก
ใหญ่ๆ
่อู้อ้าวสุด
ลงเลย
องเป็กใหญ่ๆบ่ให้เรา
ยอดเลย เรามีแต่สิไปซื้อมาให้อาวอีกคนนั้นได้เป็นเป็นยิบสองแล้ววะ
เศร้าเศร้าบ่เอาบ่เออดอกครับ
อืม
โอ้ยมันอยู่น้ำจังสีตัวนี้ บักหอย
ภาษาชีวิต
อุ้ย
ผมว่าให้รักษาปลาออกเวิด
ออกออกมาแล้วออก
ยังมาแล้ว
กองอยู่
โอ้ยหมอเขาเอาคุณ
ก็เพียงหน่อยกับไข่วะ
ไข่ที่ขี่
ก็เพียงนี่ยัง
หอยมันเถ่า
มัน
ไข่
เนาะมันเถ่า
ขี่
โอ้
นี
มาไข่บ่มี
มัน
ไข่เลย
่
ขี่เลยนี่ตัวบ่ได้
บ่
ไข่
ดุ
มันจะไข่บ่ได้นี่
ย
มันเถ่าเนาะมันแก่ตัวแล้ว
ปลาสลิด
มันทำบ่ใหญ่เนาะมีแต่หัว
นี่ช่องคุณ
ปลาชีวิตหน่อยเอาลงโอ่งเด้อ อืมทำกายทำกายไป
โอ้บักหอยก็ม
ใจเย็นี
พี่น้องคน
เฮ้ยแม่น
อืม
กินกับหยังกะแซ่บนะคะ
กินเม็ดเดียวก็อิ่มตัวนี้ออก
เผาใส่เกลือแล้วก็กินกับตำบักหุ่ง
อืม
เอาเสียๆก็เอานั่งเฝ้าบัด
อ่า <laughs> กินกับตำบักหุ่งกินกับตำบักทั่วนะคะอาหารบ้านเฮา
อาเท้าเอาปิโตนี่เฮ้ยตาจะเอามือตักเอามือตาใส่เฮ้ย
นี่ ย่างเลยอึ๊บ
โอ้ย
อู้
ฟ้าว่าทั้งหลังนี่
เอาเอาข้างหลังเอาสวด
เออ
โอ
นั่นปิ้นโตยังวะ
้ พี่โตมันใส่ยากนี่ละถึกแล้ว
อยู่ก้นนั่นโบแม่นเอาสาอย่าเอามือ
อืม
ปุ่นมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
สา
นี่
โอ้ยหลายๆโลด
ที่แต่ที่แต่พอไง
ตาโชดตาจะคือบ่อัน
<laughs>
โอเค
ออบลงเฟซขายน้ำเนี่ย
โอ้
เฮ้ยบ่หอดเฟสดอกนี่
จะไปขายจะไหนกัน
สวน
แม่พูดละสิบโลเนาะ
อืมเนาะ
แต่ว่าพูดละสิบโล
ไม่ขายบ่
หืม
อืม
เจ้าไปขายกันมา
ไปโดด
ถ้าเจ้าบ่ขายก็สิขายเองอะเนาะ
เออ
ขายโดด
สดๆนะคะ
ก็บ่ใหญ่
น้ำไม่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นคาวเลยนะคะ
มันบ่ใหญ่แล้วมันบ่ได้กินหญ้า
ทุกคนเพราะว่า
พูด
มีผักตบเด้อพี่น้อง นี่
โอ้ตำรวจได้หลายเขาดูแม่นเลย
เฮ้ย
เทจะไปเทใส่เราที่ละ
เอาไปที่ใจกัน
คุณค่ะดึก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 
จะเอาปูไปตักข้างในเถอะ
โอ้ยไปยังมันติดใจ
วันนี้ก็สิเปลี่ยนเป็นปลาดุกเพิ่นว่าพ่อหลายใจค่ะ
เทเด้อ
ตอนนั้นก็อยากเลี้ยงปลาเค็ง
กลับไปข้างใน
อ่าเลี้ยงปลาเค็งแล้วก็อยากเลี้ยงปลาดุกบัดนี้
ไปเบาไป
ปลาสลิดเลี้ยงปลาลูกคอกกิโลละแพงอยู่เด้
ใส่แมงลาตา
หอย
อืม
ค่ะทุกคนว่าสิลงไปเก็บซอยเพิ่นนะลงไปเก็บซอยเพิ่นมาได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นคอมเมนต์อ่าฝากคอมเมนต์นำเด้อค่ะพี่น้องยายหนูบ๊ายบายนะ
ย่าน
บาย
บ๊ายบายยายสมบ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
ว่าเพิ่นขึ้นหนาคือกันแต่สองคน ว่าเป็นฝาแฝด
เออ
เปลี่ยนคนนะฟ้า
มันก็ต้องฝา